สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ San Diego Comic Con กันต่อดีกว่านะ แต่เราก็ได้พูดถึงเรื่องราวของ เฮ้ย เฟสห้าแล้วถูกไหมหรือว่าจะเป็นเรื่องราวแอนิเมชันของ Marvel เองก็ตาม มีอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับที่ไม่พูดไม่ได้เลย นั่นก็คือเรื่องราวของ Avenger ภาค ห้า และภาค หก ที่จะเป็นเหมือนจุดจบของ saga นี้ก็คือ Multiverse Saga โดยจุดจบนี้เนี่ยนะครับก็จะไปอยู่ในเฟส หก นะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ยังใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับกว่าจะจบ ทีนี้เองได้ประกาศวันฉายมาแล้วนะครับ และบอกไว้เลยว่าวันฉายของ สอง ภาค Avenger เนี่ยใกล้กันค่อนข้างจะมากๆเลย เรามาเริ่มดูรายละเอียดที่โผล่มาตอนนี้ของ Avenger ทั้ง สอง ภาคกันเลยดีกว่านะครับ Avenger ภาค ห้า นะ ก็น่าจะเป็น part หนึ่งของ part หก นั่นแหละนะ อารมณ์แบบ Infinity War กับ Endgame ในส่วนของภาค ห้า นี้มีชื่อภาคว่า The Kang Dynasty หรือว่าราชวงศ์แห่งแคงนะครับ แคงก็หมายถึงตัวของ Kang the Conqueror หรือว่า Variant ของ He Who Remains นั่นเองนะ เรื่องราวตรงนี้เองเนี่ยก็ตรงตามที่ ที วี เอ ได้บอกในซีรีส์ของโลกิเลยนะครับว่าแต่เริ่มเดิมทีแล้วเนี่ยมันมี Multiverse อยู่ แต่กลายเป็นว่ามันได้เกิดสงครามระหว่าง Multiverse ขึ้น และสงครามนั้นก็ได้เกิดขึ้นเพราะ Variant ของแคงเนี่ยเข้ามาสู้กันเองครับ ก็คงจะเป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ตอนนี้พอ Multiverse เกิดขึ้นมาใหม่ มันก็จะวน loop กลับมาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วจากนั้นเองเนี่ยคิดว่าในตอนจบของ The Kang Dynasty นะครับก็จะนำไปสู่ Avenger ภาคถัดไป ก็คือเรื่องราวของ Avengers Secret War ที่จะเป็นภาค หก วันฉายของ สอง ภาคนี้ค่อนข้างจะไม่ไกลกันมากนะครับ อารมณ์แบบครึ่งปีกับปลายปีสำหรับภาค ห้า มีกำหนดฉายในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ก็รอกันอีกนานหน่อยนะครับ แต่พอได้ดูภาค ห้า แล้วเนี่ยอีกแป๊บเดียวก็ได้ดูภาค หก เลยนะ ภาค หก เนี่ยนะครับ Secret War นะครับผมจะมาในวันที่ หก พฤศจิกาคิดว่าน่าจะเป็นผลต่อเนื่องจาก The Kang Dynasty เลยนะครับผมก็คงจะสู้กันจน Multiverse มันไม่เหลืออะไรแล้วนะครับจนกลายเป็น Battle World ขึ้นมาก็เลยเกิดเป็น Secret War ขึ้นมานะ ทีนี้เองนะครับนอกจากวันฉายเนี่ยเรารู้อะไรมาอีกนะครับจริงๆมีอัปเดตมาอีกหนึ่งอย่างนะครับว่าตัวของพี่น้องรุสโซเองเนี่ยที่เคยเกริ่นเรื่อง Secret War มาก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ยิ่งกว่า Avenger Endgame หรือว่า Avenger Infinity War ซะอีก และไอ้สองภาคนั้นเนี่ย Infinity War กับ Endgame มันก็สร้างยากมากๆแล้ว การจะสร้าง Secret War เนี่ยโอ้ต้องนอนคิดกันยาวเลยนะครับ สุดท้ายก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับผมว่าตัวของพี่น้องรุสโซนั้นจะไม่มากำกับ Avenger ทั้ง สอง ภาคนี้ก็คือภาค ห้า กับภาค หก Marvel จะใช้ผู้กำกับคนอื่นแทนนะครับ เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าเป็นใคร เพราะฉะนั้นเองสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคาดหวังนะ คือถามว่ามันไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ดี แต่มันอาจจะมีสไตล์ใหม่ที่เราไม่คุ้นเคย แต่ผมคิดว่ามันคงทำออกมาได้ยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการสุดๆอยู่ดีเลยครับ เรื่องของผู้กำกับนี้นะเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าเป็นอะไร แต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราจะได้เห็นเลยก็คือ กองทัพฮีโร่ที่มี variant ของตัวเองมากมายนะ ตัวอย่างก็เช่นอย่างเงี้ยอย่างหน่วยตำรวจที่เป็นแบบตอกันทั้งหมดเลยอะแบบเนี้ยเป็นภาพจาก Event Secret War ใน comic อะมันก็จะเป็นเหมือนโลกที่รวมเอาเศษจักรวาลต่างๆอะเข้ามาแปะไว้ด้วยกันนะครับผมก็ลองดูกันไปพลางๆแล้วกันนะ พี่เจษช่วยใส่รูป Secret War ที่มันเท่ๆมาให้ทุกคนได้ดูหน่อย ไม่ว่าจะเป็นโซนซอมบี้โซนแอนนาฮิลัสหรือว่าจะเป็นโซนแบบโลกคาวบอยอย่างเงี้ยมันมีทุกอย่างเลยเราจะได้เห็นความเป็นไปได้อันไร้สิ้นสุดของ Multiverse เลยนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยแม้ว่าจะจบ phase หก จบ saga ของ Multiverse ไปแล้วก็ใช่ว่า Marvel จะหมดมุกเลยนะเพราะผมคิดว่า Marvel เนี่ยก็คงจะเตรียมเรื่องราวถัดไปที่มันเจ๋งขึ้นไปอีก มากกว่านี้รอเราอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันแต่บอกไว้เลยว่าเจ๋งมากๆเลยนะสำหรับเรื่องราวที่ประกาศมาในตอนนี้รอดูแทบจะไม่ไหวเลยนะครับยังไงก็ห้ามพลาดนะทุกคน วันนี้ก็คงมาอัปเดตเรื่องราวกันแค่นี้นะครับว่าหนึ่งเลยมีการเปลี่ยนผู้กำกับแล้วก็สองนะมีการประกาศวันฉายมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็สามก็คือเนื้อเรื่องคร่าวๆจากแค่ชื่อภาคเนี่ยก็เดากันได้แล้วนะครับส่วน Kang Dynasty เองเนี่ยจริงๆเรื่องราวนี้มันมีใน comic ด้วยนะแต่ใน comic เองคิดว่ามันไม่น่าจะเหมือนกับในเวอร์ชั่นของในหนังแบบแน่ๆคือในหนังมันเอา Time Run Out มารวมกันแน่ๆเลยนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่มั่นใจเลยว่าไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวไว้ว่ากันนะเดี๋ยวจะไปสรุป Kang Dynasty มาให้แล้วก็หากใครยังไม่เคยดู Time Run Out เนี่ยก็อย่าลืมไปดูกันนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ